สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำเมนูไก่ทอดบอนชอนราดซอสเกาหลีค่ะ เราก็จะมาคลุกแป้งไปชุบแป้งทอดเลยค่ะ
อืม อืม
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องแหวนเพชรพากินอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้
วันนี้แหวนเพชรจะพามากินอะไรคะ
ไก่ บอนชอนหรือเปล่า
ทำไมต้องมีหรือเปล่า ไม่มั่นใจในตัวเอง
ไม่มั่นใจ <laughs> วันนี้เราก็จะราดซอสตัวนี้
เผ็ดๆนั่นบอก
นะทุกคน
จะมาลองเนาะ
เราอยากจะอวดเราทอดไก่เองด้วยนะภูมิใจมากเลย
เนาะ
เราไม่เอาทิชชู่มาเหรอคะ อย่าบอกให้ฉันไปอีกนะ <laughs>
กลัวจะได้ลุกแล้วก็ชอบนั่งข้างนอก
ทุกคนก่อนที่จะรับชมคลิปนี้นะคะ ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขออภัยในความหน้าสดนะคะทุกคนเพราะว่าเราทำกับข้าวทั้งวันเลยค่ะ
เหรอ
เอา เรื่องจริงหรือมันไม่จริงแล้วใครกินน้ำพริกเขา
อืม
มาเราจะมาเริ่มกันเลยเราจะมาราดซอสเลยนะคะ
ว้า
มันจะเผ็ดเหมือนซอสที่เรากินกับเห็ดเข็มทองหรือเปล่านะ
ว ไอ้ตัง
เว้ยเว้ยเว้ยเราราดนี้ดีกว่า
เออ อันนี้หรือเปล่าที่เขาทำในตลาด
ไม่รู้ไม่เคยซื้อกินแบบนั้น
แล้วเขาก็โรยงานะ
แต่ฉันไม่แน่ใจว่าไก่ฉันจะสุกหรือเปล่า
น้ำมันเดือด 150 องศาขนาดนั้นมันจะไม่สุกหรอ
เธอว่าสุกไหม ไปทุกคนเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
ลงมือ
เธอถุงมือฉันไปไหนละ
ชิมก่อนนะไก่จะสุก <laughs> จะกินแล้วยังหาถุงมือไม่เจอเลย
เป็นยังไงบ้าง
อืม
ขออนุญาตใส่ถุงมือนะคะทุกคน
เกือบไม่สุก ซอสอร่อยอยู่นะ
ไม่สุกหรอมา
คล้ายๆซอสพริก เกือบ
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดกำลังดี
แต่สุกใช่ไหม
อืม
ตั้งกินอะไรได้อะ
นี่แหละ
สุกไหมข้างในอ่ะ
สุก สุก มีเดียมก็มีเดียม
ทุกคน แต่ ใส่ซอสอีกไหมคะ
เก่งเอา
อร่อยอยู่นะ
กรอบนะ กรอบนอกนุ่มใน
อร่อย ทำเองค่ะภูมิใจ อร่อยด้วย เป็นครั้งแรกที่ประสบความสำเร็จในการทอดไก่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทุกทีใครทอด
เธอทอดก็ไม่ได้แบบนี้เด้
อืม
จริง แป้งเกาะหนาเต็มเลย
<laughs> จะได้กรอบๆมา
แบบเนี้ยอร่อย ถ้าข้าว สวยๆข้าวร้อนๆเนาะ
ข้าวเหนียวเนาะ ก็คือเบอร์หนึ่ง
โอ้ยเนาะ อร่อยอะทุกคน อร่อยจริงๆน้ำมันเข้ากันเนาะ
ซอสก็อร่อย อืม
สุกเหอะ
เอาเขาก็ไม่บอกว่าไม่สุกเลยอะ
วันนี้ ได้ไก่ขาใหญ่อยากได้ขาเล็กอ่ะ เขาเรียกขาเล็กเขาเรียกอะไร
ปีกบน
อ๋อเหรอนั่นแหละ มันใหญ่อ่ะ
อันนี้ที่เขาทำวิงแซ่บหรือเปล่าที่ชูมันอ่ะโอ้
ซอสนี้ไม่เผ็ดเหมือนซอสที่เรากินกับเห็ดเข็มทองเนาะเห็ดเข็มทองเผ็ดเกินเนาะ
กำลังดี
วันหลังเอาเห็ดเข็มทองมาราด
เอาอันนี้มาราดเห็ดเข็มทองจะอร่อยกว่า
อันนั้นเผ็ดเกินเนาะ
อืม อืม อร่อยจนดูดนิ้ว
อร่อยจริง มี6 ชิ้น
อืม
ทำเอง อร่อยมาก มาทุกคนมากินด้วยกันค่ะ
มันจะมี วิธีการทอดให้ดูอยู่เนาะใช่ไหม
มีค่ะ
รู้มีค่ะ มีค่ะ
อะไร
ตีตาทำไม
ทำไมอ่ะ
มันเปรี้ยวเหรอ
ไม่เธอว่ามีค่ะทำไม
มีค่ะ มันพูดกับเพื่อนผู้ชมหรือพูดกับเขา
เนาะ ก็เขาตอบเธอไง อืม อร่อยว่า
ปากเลอะหมด
อืม
ใส่ถุงมือ
คลิปนี้จะเยอะมาก
<laughs> มันเต็มปากเต็มคำ
ถามว่าทำไมถึงใส่ถุงมือไว้เล็บยาวซอสมันเข้าเล็บเข้าใจไหม ไม่ได้สำอางหรืออะไรนะ อืมอร่อยมากว้าว
แล้ว
ว้าว เรียกว่าทำขายได้เลยนะเนี่ย
เขาก็วาง
ไม่ได้หมักอะไรเลยนะ
แป้งก็ไม่ใส่เลยเหรอ
ไก่อะหมักแค่เกลือใส่เกลือ1
เหรอ
ช้อนชา
มันพอดีเลยอะ
ไม่ได้ใส่อะไรเลย
ถ้าเราทอดมาใหม่ๆแล้วเราใส่ผงพวกวิงแซบอะไรน่าจะคล้ายๆวิงแซบ
เนาะ
เพราะข้างในมันก็สุกพอดีเลยไม่มีเลือดตกค้าง
อืม
สองแต้มแล้วนะท่านผู้ชม
<laughs> อร่อยอ่ะ อร่อยไหมคะ
ผ่านตอนเข้าปากพอดีเนาะ
อืม
ไม่ซื้อเขาน่องละ15 บาท
เนาะ ป้าเธอกินกี่อันเลยนะ
สอง
สาม
สาม
สี่
ให้ตังค์ไป
เฮ้ยกินไม่ได้ กินแล้วอ่ะ แล้วเขาจะสั่งพวกวิงแซ่บอะไรอีกบาร์บีคิวอะไรอีก
ปาปริก้า
เอามาคลุก
เขย่า
เอาน่องเล็กเนาะ
เอาใส่กล่องเขย่า
ไก่เขย่า
ฉันไม่อิ่มให้ฉันหรอน่องใหญ่อะ
กินไปไปทำงานอ่ะ อร่อยใช่ไหมคะ
เออ หมด ซัดคนเดียว
เท่าไหร่คะ
สี่ค่ะ อร่อยมาก สำหรับวันนี้นะคะทุกคนไก่ทอด ซอสเกาหลีก็เหลือแต่กระดูก อร่อยมาก ขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตามจากการวันนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย